ดีค่ะ พบกับย่าต้อยทำได้ by pp นะคะ วันนี้ย่าต้อยพาทุกคนมาสูดอากาศบริสุทธิ์ มาดูธรรมชาติ ค่ะ มาเลยค่ะ เดินตามย่าต้อยเลยค่ะ สวนหลวงรเก้า ถือว่าเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุด ใจกลางเมืองกรุงเทพนะคะ ถือว่าเป็นปอดที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพ เป็นศูนย์รวมกิจกรรมต่างๆ หลากหลาย กิจกรรมต่างๆ เช่น การออกกำลังกาย การเดินถ่ายรูป การปิกนิก การพักผ่อนหย่อนใจ เป็นสนามกีฬา มีสนามเทนนิส มีสระว่ายน้ำ จะมีโซนปั่นจักรยานได้นะคะ บริเวณที่เดินได้ วิ่งได้ กีฬาในร่ม เริ่มเปิดตั้งแต่ตีห้าจนถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ช่วงที่จะเข้าฟรีเนี่ยตั้งแต่ตีห้าจนถึงเก้าโมงเช้า แล้วก็ห้าโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่ม สำหรับช่วงที่ เสียเงินก็คือค่าเข้าสิบบาทค่ะ ในช่วงตอนกลางวัน เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ มีดอกไม้หลากหลายชนิด ปลูกหมุนเวียนกันตลอดปี ถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนได้ตลอดปีเช่นกัน ในช่วงเช้าและช่วงเย็นจะเป็นช่วงที่มีอากาศดีมาก ร่มเย็น เพราะมีต้นไม้เยอะ ถ้าเป็นช่วงตอนกลางวันก็จะร้อนมากเช่นกัน สิ่งที่เราจะเห็นอยู่เป็นประจำก็คือตากล้อง คนที่เข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยจะมาถ่ายภาพ สวนหลวงรเก้ามีเนื้อที่ประมาณห้าร้อยไร่นะคะ อยู่แขวงหนองบอนเขตประเวศ อยู่ทางทิศตะวันออกของกรุงเทพ สร้างเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ในสุภมงคลสมัยเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ ปี วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ในสวนหลวงจะมีหลายโซน และมีส่วนประกอบที่สำคัญหลายอย่าง โดยเฉพาะ หอราชมงคล อุทยานมหาราช ภายในหอราชมงคล จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและเครื่องใช้ส่วนพระองค์ สวนพฤกษศาสตร์เป็นวัตถุประสงค์สำคัญในการจัดสร้างสวนหลวงรเก้าแห่งนี้ เนื้อที่รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ รวบรวมพันไม้ต่างๆของไทย รวมทั้งไม้ที่หายาก สมุนไพรต่างๆ พร้อมทั้งสวนนานาชาติ เช่น สเปน ฝรั่งเศส อิตาลี ญี่ปุ่น และอังกฤษ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ
มีมีผึ้งด้วย มีผึ้งน้อยด้วย
อาคารถกลพระเกียรติเป็นที่ประชุม สัมมนาทางวิชาการและจัดกิจกรรมตลอดทั้งปี อาคารพันไม้ทะเลทราย จีโอเดซิกโดม และภายนอกอาคารก็จะเป็นที่รวมพันไม้ทะเลทราย และไม้อวบน้ำต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีการปลูกไม้ประดับ ไม้ในร่มนานาชนิด ยังมีเรือนเฟิร์น กล้วยไม้ สำหรับรวบรวมพันธุ์เฟิร์นและกล้วยไม้ชนิดต่างๆ สวนรมณีจะเป็นการจัดสวนเลียนแบบธรรมชาติ ท้องถิ่นมีน้ำตกลำธาร ตกแต่งด้วยวัสดุพันไม้ดอกไม้ประดับ สวนน้ำเป็นที่รวบรวมพันไม้น้ำสวยงาม หลากชนิดปลูกไว้ในลำธารและบริเวณริมสองฝั่ง สนามลาดและลานอเนกประสงค์มีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดสิบ ไร่ ประกอบไปด้วยพื้นที่ลานสนามหญ้ากว้าง เวทีกลางแจ้ง สถานที่จัดงานการแสดงทางวัฒนธรรม ประเพณีและการประกวดผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ เดือนธันวาคมของทุกๆปี จะมีการจัดงานงานพันไม้อาราม สวนหลวงรเก้า จัดโดยมูลนิธิสวนหลวงรเก้า ร่วมกับกทม จะมีทุกปีนะคะ
สวยมาก
มีที่จอดรถมากมายและมีทางเข้าหลายทางนะคะ
โชคดี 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 แล้วหวัดดีมันป่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้เดินเล่นจนเหงื่อออกแล้วค่ะ ได้ต้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ค่ะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ